รู้หรือไม่ใครมีสิทธิได้รับค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าบ้านข้าราชการ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านข้าราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลักเกณฑ์การจัดที่พักตามหนังสือเวียนด่วนที่สุด ที่กคศูนย์สี่ศูนย์แปดจุดห้าทับวหนึ่งสี่เจ็ด ลงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และหนังสือเวียนแนวทางปฏิบัติต่างๆ ตามพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม บุคคลผู้มีสิทธิได้รับค่าเช่าบ้าน ข้าราชการ แปด ประเภทประกอบด้วย หนึ่ง ข้าราชการพลเรือน สอง ข้าราชการฝ่ายตุลาการ สาม ข้าราชการอัยการ สี่ ข้าราชการพลเรือนในมหาวิทยาลัย ห้า ข้าราชการฝ่ายรัฐสภา หก ข้าราชการตำรวจ เจ็ด ข้าราชการทหาร และ แปด ข้าราชการครู การเกิดสิทธิ์ พระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านมาตราเจ็ด กำหนดว่า ข้าราชการผู้ใดได้รับคำสั่งให้เดินทางไปประจำสำนักงานในต่างท้องที่ มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านข้าราชการ เท่าที่ต้องจ่ายจริงตามที่สมควรแก่สภาพแห่งบ้าน แต่อย่างสูงไม่เกินจำนวนเงินที่กำหนดไว้ตามบัญชีอัตราค่าเช่าบ้านข้าราชการท้ายพระราชกฤษฎีกา ความหมายประจำตามพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตราสามสิบสอง ท้องที่หมายถึง หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สอง อำเภอหรือกิ่งอำเภอ สาม ท้องที่ที่กระทรวงการคลังประกาศกำหนดให้เป็นท้องที่เดียวกัน ข้อยกเว้นที่ทำให้ไม่เกิดสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้าน มาตราเจ็ดวงเล็บหนึ่ง ทางราชการได้จัดที่พักอาศัยให้อยู่แล้ว มาตราเจ็ดวงเล็บสอง มีเคหสถานอันเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง หรือคู่สมรสในท้องที่ที่ไปประจำสำนักงานใหม่ โดยไม่มีหนี้ค้างชำระกับสถาบันการเงิน และมาตราเจ็ดวงเล็บสาม ได้รับคำสั่งให้เดินทางไปประจำสำนักงานใหม่ในต่างท้องที่ตามคำร้องขอของตนเอง กรณีการย้ายตามคำร้องขอไม่เกิดสิทธิค่าเช่าบ้าน กรณีมีคำสั่งให้ย้ายตามที่ข้าราชการได้แจ้งความประสงค์ไว้ไม่เกิดสิทธิค่าเช่าบ้านเว้นแต่เป็นการย้ายไปไม่ตรงกับที่ได้แจ้งความประสงค์ไว้ แม้คำสั่งย้ายไม่ระบุคำว่าย้ายตามคำร้องขอ แต่ข้อเท็จจริงข้าราชการได้แจ้งความประสงค์ไว้ก็ไม่เกิดสิทธิค่าเช่าบ้าน กรณีไม่ถือเป็นการร้องขอย้ายได้แก่ กรณีการโอนไปรับราชการอีกส่วนราชการหนึ่ง ไม่ถือเป็นการย้ายตามคำร้องขอ กรณีได้รับคำสั่งให้เลื่อนตำแหน่งตามผลการสอบแข่งขัน กรณีร้องขอย้ายในท้องที่เดิมสิทธิ์ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ กรณีย้ายตามคำร้องขอ ก่อนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และกรณีส่วนราชการมีประกาศรับย้าย แล้วข้าราชการเขียนคำร้องขอไปไม่ถือว่าเป็นการร้องขอย้าย เจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทอื่น โอนมา พระราชกฤษฎีกาฉบับที่ สี่ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาตรา เจ็ดทับหนึ่ง ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งไม่ใช่ข้าราชการตามพระราชกฤษฎีกานี้ โอนมาเป็นข้าราชการ ให้ถือว่าเป็นการบรรจุและแต่งตั้งในท้องที่ที่เริ่มรับราชการครั้งแรก ไม่มีสิทธิได้รับค่าเช่าบ้านข้าราชการ จนกว่าจะได้รับคำสั่งให้เดินทางไปประจำสำนักงานในต่างท้องที่ตามมาตรา เจ็ด หากโอนมาก่อนวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการฉบับที่ สี่ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผลใช้บังคับ สิทธิการได้รับค่าเช่าบ้านย่อมไม่มีต่อไป เช่น รับโอนข้าราชการอปทและไม่ได้รับโอนก่อน สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะไม่ได้รับสิทธิ์ให้เบิกค่าเช่าบ้าน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ หก หก เจ็ด ห้า หรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ เค เค เอ็น แอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช